มีน้องๆคนไหนที่ถึงบ้านกันแล้วบ้างคะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะสอนน้องๆรับหูกระต่ายนะ ที่เป็นโบสีแดงแบบนี้ด้านหนึ่งสีเขียวด้านหนึ่งสีแดง เขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้น เป็นแนว Tower Defense นั่นเองค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมจ้า สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นแนวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้น้องๆดูค่ะ ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วน่าจะรู้นะคะว่าต้องเล่นยังไง quest เล่นนั่นก็คือน้องๆจะต้องอยู่ในราวเกมทั้งหมด 60 นาทีนะคะ ซึ่ง1ราวเนี่ยจะใช้เวลา 10 นาที เล่นทั้งหมด 6 เกมน้องๆก็จะได้แล้วนะคะ 60 นาที และ quest ที่ 2 ก็คือน้องๆจะต้องเปิดตัวละครหรือเปิดไข่ระดับ Legendary ได้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็เคลมของได้เลย โดยใช้เหรียญทองในการเปิดนั่นเอง ให้น้องๆนะคะเลือกอันไหนก็ได้นะคะ วิ่งเข้าไปเล่นนะคะน้องๆน้องๆจะมีตัวละครแล้ว 1 ตัวอยู่แล้วนะคะให้กดสตาร์ทได้เลย แล้วจากนั้นให้น้องเลือกอันแรกก็ได้ค่ะง่ายสุดแล้วก็เอาตัวละครมาวางเหมือนแบบ Tower Defense ทั่วๆไปเลยนะคะ แต่เงินมันอาจจะขึ้นช้าหน่อย อย่าลืมอัปเกรดตัวละครด้วยนะคะน้องๆมันจะได้ตีแรงขึ้น เราจะต้องตีตัวละครไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดนะคะน้องๆอย่าให้มันเปิดประตูเราได้ก็พอ เมื่อเล่นแล้วน้องๆจะได้มา 70 เหรียญก็เอามาสุ่มไข่ตรงนี้ได้เลยค่ะ การสุ่ม1ครั้งจะใช้ทั้งหมด 100 เหรียญนะคะน้องๆจะต้องได้ระดับ Legendary สีเหลือง มันก็จะมีแบบหนึ่งที่ง่ายกว่าก็คือน้องๆเห็นด้านบนที่เป็นรูปปฏิทินเลข1ใช่ไหมคะหากน้องๆ login ทั้งหมด 7 วันเนี่ยน้องๆก็จะได้ไปเลยนะคะ ในระดับ Legendary มันก็จะเสี่ยงว่าของมันจะหมดก่อนไหมก็ต้องลองเสี่ยงดูนะคะสำหรับใครที่อยากแบบเอาแบบง่ายๆแบบนี้